เอกมาแล้วมือปืนมันยิงไม่หมดหรอก
เอ้ยยังปืนไม่ได้
มือปืนด่ามือปืนด่า
มือปืนไม่ได้เหรอ เสียงปืนอยู่ข้างในใครยิงเลยวะ
เบบี้ ตามบิชามาโลโอ้ค้าง
FMJ เทานะ
เฮ้ยRX สีขาวอยู่รั้วบ้าน
แอบมอง
ข้างในรั้วเราหนามก๊อฟ หนามก๊อฟหนามก๊อฟ หนามก๊อฟที่บ้าน
อ๋อเห็นละ
โอ้โหกูชื่นใจว่ะ
พี่โทษ
ที่ไหนบุ๊บ
ไปเดอร์
เฮียวูขับรถคุยอะไรอีกแล้ว
แท็กครับพี่
บ้าน
อยู่สนามกีฬา กูน่าจะบัมได้เฮียระบัมตัดกันเองคุย
ทำอะไรวะไอ้โบ๊ท
หลบพี่ใจเย็นดีผมขอโทษ
ลูกอะไรอ่ะเฮ้ย
รู้มันหลบมันก็ต้องหลบอยู่แล้วใครจะไปชนมึงตรงๆหลายเฮีย
ตรง
ไอ้มันหลบไง
ผับเหลืองผับเหลือง ลงไป
โบสถ์
โบสถ์ไม่
อยู่ตรงเส้นข้างบนโบสถ์อ่ะ
เส้นบนโบสถ์เส้นบนโบสถ์
เส้นบนโบสถ์อะไรไม่เห็นมี
หน้าโบสถ์อยู่หน้าโบสถ์
อยู่อพาร์ตเมนต์ขาวอ่ะ
อพาร์ตเมนต์ขาว อพาร์ตเมนต์ขาว
ตรงไปอู่เก่าอ่ะ
ไปอู่เก่า
เย็นเกตอ่ะ
เกตเลนเกต
หน้าเลนเกต
เลยนี่เลนเกตเลย
เลนเกต
อาติ
ไอ้ขาวน่ะเออฟูเรียเออ
อยู่ตรงตึกปูนข้างโรงพยาบาล เหินไฮเวย์อยู่ไฮเวย์โรงพยาบาล
ตลอด
ไฮเวย์โรงพยาบาลตอนนี้อยู่ไฮเวย์โรงพยาบาลฟูเรียขาวไฟน้ำเงิน
มันตรงไปไหน
ทางไหน
เหินใหญ่
ขึ้นเหินใหญ่
ได้ละวิ่งตามอยู่วิ่งชนละ มีทางใกล้ไปเหินใหญ่ละ
เหินใหญ่ข้าง ไฮเวย์ตึกแดงไฮเวย์ตึกแดง
มันโชว์อย่างโชว์ ก่อนอย่าให้มัน
ลงไหมมันลงไหม
ยังไฮเวย์ตึกแดง
รถเที่ยอะไรถึงชิบหาย
หลังตึกแดงหลังตึกแดงโชคหลังตึกแดงโชค
อยู่หลังตึกแดงขนาดไหนอะ
หลังตึกแดงหลังตึกแดงตอนนี้หลังตึกแดงฟูเรีย
อะไรอะ
ทรงถึกเหรอไอสัตว์ทรงถึกต่อ ทรงถึกเหรอไอสัตว์
ใช่
โชคอยากปวดหัวคนอยาก
เอาดิมึงลงไปหวดดิมึงลงไป
เวง
เราจะพัง
กูรอมันลงกูรอมันลง
ไอ้ฆาตกรต่อเนื่อง เฮ้ย
โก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 น้องโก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 
ไปพี่บ๊อบโชว์ไปพี่บ๊อบขับไป300
มันชอบทำคนอื่น
เฮ้ยเฮียตัวกูเป็นไรค้างอะ
ไม่เป็นไรมันกดสู
บล็อกรถนะ
เอกมาแล้วมือปืนมันยิงไม่หมดหรอก
เอ้ยยังปืนไม่ได้
มือปืนด่ามือปืนด่า
มือปืนไม่ได้เหรอ มือปืนไม่ได้นะ
เดี๋ยวพี่เอ็มนึงผมล้มอยู่ อยู่
อุ้มเลยไหมอุ้มเลยไหมอุ้มเลยไหม
สัตว์อุ้มเลยป่ะอุ้มเลยป่ะพิงเอาป่ะพิง
เปล่า
แผดกู
อุ้มไปดิ
มาเดมาเดมาเด
อุ้มก็ไปห่อ
มีห่อป่ะ
ไม่ได้พก
ดีเจอใครมีเปย์ป่ะใครมีห่อป่ะ
มีห่ออ่ะห่อเลยมาดิ
มาโคตรไวเลยที่อ่ะ
จะหาเพิ่มเอา
มาไววะ
ไป สู้มาดิไปเซตบ้านหน่อยดิมีคนบ้างเซตบ้านไอ้บูมเซตบ้านดิ
เดี๋ยวกูไปเซตเนี่ยกูกำลังกลับเลยเนี่ย
แล้วว่าวิ่ง300เลยอ่ะ
เข้าร้านล้างรถได้ป่ะร้านล้างรถอ่ะไอ้ร้านแต่งรถอ่ะ
ร้านแต่งรถใช่ป่ะเข้าไปข้างในใช่ป่ะ
ใช่เข้ามาข้างใน
โอเคจะถึงละ
ขึ้นมาเจ๊ขึ้นมาขึ้นรถกูมาขึ้นรถกู
กูซ่อมประตูปั๊บนะต้องลงรถนะ
เทได้อยู่นะมีอาการ
เขากำลังไล่อยู่ เป็นไงบ้างเจ๊
ชิวพี่ว่าขับแล้วฮอลำเดียวเองตอนนี้ไอ้เหี้ย ตีนะ มีตัวหลุดอะเห็นปะมันมี R8 กับไอ้เนี่ยพอร์ตอะ บ้านเขาไม่ได้นะพี่บ้านโดนแล้ว
พี่โอมที่บ้านพี่มาดีโดนจับป่ะน่ะ
ห่างจากตำรวจมาแล้ว อุ้ยบัมกันดีแบบนั้นอ่ะ
ต้องไหนโชค
บ้านเข้าได้นะกูซ่อมประตูหน้าแล้ว
โอเคไม่ประตูในเลยพี่ซ่อมให้หมดเลย
เดี๋ยวกูซ่อมต่อมึงจะเข้ามึงเข้ามาเลยนะมึงมีคนล็อกนะ ซ่อมก่อน
โอเคโอเค อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ได้อยู่ ไอ้ช่วงมึงเตรียมเทรดเลยเผื่อไม่ไหว
โอเคผมขับเติมพี่มาดีนะ
ไม่กูนี่ไงเอามาศพ
เอาเจ๊ขับอยู่เหรอ
เออกูอุ้มอยู่
เอาแล้วพี่บ๊อบอ่ะ
พี่บ๊อบขับกูอุ้มไง
อ๋อ เจ๊อยู่แถวไหน
มีอาการอยู่กูอยู่กับหน่อย เตรียมตัวรอไว้เลยถ้าไม่ไหวเดี๋ยวบอก เขาอุ้มกี่โมงวะได้จับเวลาปะ
ไม่รู้
เหลืออีกสักพักอะเจ๊น่าจะมี สัก10 นาทีแล้ว
เจ๊เอ๋ตำรวจนะ
เจ๊อยู่แถวไหนเจ๊
แถวหลัง
บ้านซาเวด บ้านสกอตแล้ว
เจอ
น้ำอาหารจะหมดด้วย
เชี่ย ใครมีน้ำอาหารบ้างวะ
ที่บ้านเตรียมไว้แล้วน้ำอาหารอะ
มีเนื้ออยู่
เตรียมน้ำอาหารไว้ให้หน่อยเดี๋ยวจะเข้าบ้าน
พี่บ๊อบเจอผมอำนวยก็ได้พี่
ไม่ตอนรอไล่อยู่ฮอแท็กอยู่ พวกมันมาด้วยอาแปด
อาแปดพวกมันอยู่เขานี่เลยเขาหน้าบ้านมันอ่ะ เขาเสาอะเขาขึ้นวิทยุอ่ะ
ผมอยู่ตรงทางลงอำนวยนะ
เคน้อง
ผมอยู่ทางลงอำนวย
เดี๋ยวกูไปรอเลย R8 สีดำไล่กูอยู่
อ๋อเห็นละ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 
มีพอได้เหี้ย พออยู่ทางลมนวยอ่ะ
ไปเลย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  พี่หลุดหมดละเดี๋ยวแต่ฮอ
เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วนะเตรียมเลยบ้านพร้อม
ดูอยู่ปะ
เย็น เย็นเด้อยอม ใครได้ไปดูบ้านให้คนหนึ่ง
เวียนดูเตรียมบ้านหน่อยพี่จะเข้าบ้านพี่ เตรียมบ้านให้หน่อยเตรียมบ้านให้หน่อยเตรียมปิดประตูบ้านโอเคปิดเตรียมปิดนะ
อาหารนะขออาหารด้วย
อาหารกล่องซ่อม หา ให้หน่อยอาหารกับกล่องซ่อม
ถึงหน้าบ้านแล้วเดี๋ยว
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
เตรียมอยู่ในบ้าน
หรือจะผัดคนอุ้มไหมให้ช่วยอุ้ม ปิด
ปิด
อาหารเลย
ขออาหารน้ำมันหน่อย
พี่บ๊อบเลขอะไรพี่บ๊อบ
เลข809ขออาหารขอเอาน้ำมันด้วย
มีผมมี
ไป
ขอน้ำมันด้วยขอน้ำมันด้วย
ไม่ขับออกไปเติมได้นะ
ไอชิโร่เอารถพี่บ๊อบไปเติมข้างนอกให้หน่อยดิ
ไอโชคอยู่ไหนวะโชครอไว้
มีเงินสด
กูมีเลขเลย
เลข718พี่718 718
รอไว้ในนี้โชครออยู่นี้น้องกลับรถรอ เผื่อไม่ทันเผื่อตลอบุกแล้วมึงเอาออกไปก่อน ทำไมตลอมันนั่งงั้นน่ะ เนี่ยไอ้ที่ยิงไม่ล่วงอ่ะคืออะไรอ่ะ ไม่ยิงไม่ล่วงอ่ะ อะไรอ่ะเลือดสาดขนาดนั้นเหรอ อะไรอ่ะ
ลวด
พี่ไปไหน
ทะลุกำแพงไม่ได้ เนี่ยมันทะลุกำแพงไม่ได้ตำรวจ เกินไป
กลับรถ
รถบ้าน
พี่กลับรถพี่กลับรถพี่กลับรถ ตลอดไม่ทะลุกำแพงมาเลยอ่ะ
ไปเลยเดี๋ยวรอมันรู้ว่าบั๊กก็พูดอันนี้นะ
มันทะลุกำแพงมาเลย
ต้องเงินไหมพี่ไม่เต็มนะ
อย่า จะแม่งโคตรพลังฮิวแมน
แม่งเล่นบั๊กประตูเข้ามาน่าเกลียดชิบหายเลยเฮียใครจะไปเล่นกับมึงวะเล่นทะลุประตูอะ
แตกสองละรอเลยโชคในบ้าน
เกินไอ้เฮียเล่นทะลุประตู
ตำรวจเต็มมา8กำลังไปหน้าบ้าน
เข้าบ้านไปเข้าบ้านไป
ออกไปได้เฮียอย่าเล่นประตูบั๊กเด้ไอ้เฮีย
ตลอมันมีประตูครับตลอจะทะลุ
มันต้องรอพี่เอ็กแก้วไม่ไหว
ฮัลโหลครับตำรวจ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะยิงยังไงอ่ะ
จริงเหรอ
ยิงจากไหนอ่ะ
ข้างนอกพี่ข้างนอก
เฮียเล่นจงใจเลยเนี่ยไอ้เฮียจงใจใช้บั๊กป้าอย่างเงี้ย
ใช่มันรู้ว่าบั๊กแต่มันก็ขับเข้ามา
เปิดโอ้
ออก
นะครับ
เต็มประตูนะ
มีขบวน
ออกไปนะพี่ตำรวจ
บัมโง่ไอ้เฮียมีรถดีแต่บัมโง่ไอ้เฮียบอกกูขับรถโง่
อาแปดอยู่ไอ้เนี่ยเขินนะเขินไปเด้อ
เห็นอาแปดแล้ว
เก็บตัวหลุดได้นะเว้ยคนที่ไม่ทำอะไรอ่ะ
รู้ป่ะเรา
โดนไล่อยู่ไหนปะโดนอยู่ดีจีปั๊มดีจีตำรวจไล่อยู่สุดท้ายเราก็สะบัดฮอไม่รอดอยู่พี่บ๊อบ
สองคันนะพี่
มันคุกเข่าบนฮอเว้ยเฮียแล้วมันยิงไม่ล่วงไอ้เฮีย
ใช่หรอ
เออเฮียกูยังงงเลย
เฮียจัดแบบนี้ไอ้บั๊กเรียกว่าบั๊กปะ
โอ้โหรอเฮียอะไรอ่ะจะไม่ใช่ยากันซีเซอร์ก็ไม่ใช่ถ้ายากันซีเซอร์มันต้องล่วงเว้ยแต่ลงมาแล้วมันจะลุกเลย
เขาคนรวยอ่ะ
แม่งคุกเข่าบนฮอไอ้เฮีย
พี่จัด
เขาอำนวยอ่ะ
อำนวยเล่าเขื่อนนวยตอนนี้อยู่เขื่อนนวย
จะบอกว่ากูยิงไม่โดนก็ไม่ใช่นะไอ้สัตว์เลือดสาดขนาดนั้นน่ะไอ้เหี้ย
รถพวกมันกำลังไปนะ
โอเค
ชนละ
ผ่านหน้าบ้านโอเคอาจจะเป็นเทคนิคใหม่ของเขาก็ได้นะพี่บ๊อบ
ก็เหี้ยละ
เทคนิคใหม่เขาไง
หน้าบ้าน
เป็นไงบ้างเจ๊
ชิวชิวฮอลำเดียวเองเฮียสะบัดไม่ออก
ตำรวจกำลังไปนะสะบัดไม่ออกเลยไงมันติดหนึบ
จริงๆอ่ะกูยิงคนขับล่วงไปแล้วแต่ฮอไม่ระเบิด
เงาจนตาลาย
แล้วกูงงไงยิงไอ้ยิงคนแท็กอ่ะไม่ล่วงไอ้เหี้ยมันคุกเข่าบนฮอ กูยิงขาเลือดสาดเลยสัตว์แต่ไม่ล่วง ไม่รู้อ่ะคุกเข่าบนฮออ่ะ ก็คุกเข่าไงเออ
ไม่ยิงไม่ล่วงอ่ะนะ
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมันคุกเข่าแล้วมันยิงไม่ล่วงเหรอหรือยังไงอ่ะ
ไม่รู้พี่
เพราะว่ากูยิงมันจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยเลือดออกเลยอ่ะ
มันขับแรงมั้งพี่มันเลยไม่ล่วง
ไม่มันจอดหน้าบ้านนิ่งๆอ่ะ กูเลยงงๆไง R8 สุดที่รักอะไอ้เหี้ย R8 สุดที่รักอะไอ้เหี้ยดักหน้ากูแต่บัม
สึกบัมไม่โดนจ้ะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
คนที่ขับรถใจร้อนเวลาบัมมาสังเกตเลยพี่บ๊อบ
จะอาเต็มแรงไงเต็มข้อเต็มข้อ
สุดท้ายแม่งไม่โดนไงเหี้ยตัวเองพัง
กะเต็มข้อไง
เฮ้ยเจ็ดเยียร์เพิ่งออกมา
เจ๊แม่บ้างเจ๊
ลบน้อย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 สัตว์ ไอ้เหี้ย
เป็นไรเขาอุ้มอยู่ จะมีเคสเพิ่มด้วยไม่มีแค่เคสเรา อะไรอ่ะ
ผมได้มาหนึ่งศพอ่ะแต่ผมอุ้มเปมา
เอาห่อศพเลยห่อศพต่อเลย
เซเว่นเยียอุ้มอยู่ด้วยเมื่อกี้กูเพิ่งชนกับแม่
เข้าบ้านเอ้ยไอ้เหี้ยอย่าเข้าบ้านไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้ตำรวจ
เอาไปที่อื่นก็ได้
ไม่ใช่เหี้ยเพื่อนเรานี่ว่ามากลับบ้านมา
ปิดหน่อยนะอย่าไว้นานเดี๋ยวตำรวจมาเข้า พอมันแค่รอเราพลาดอะพี่ ถ้ามันไม่พลาดเราก็พลาดอะสองอย่าง
เถิดบัมห่ออะไรไปละล่ะ
ผมปะล่ะ เขามีกฎอีกห้ามบัมฮอ โอ้ โหหมอขับปะ
บอกครับ
กระทืบนะหมอ
จุงอยู่ไหนนะจุง
ในเนี่ยที่แต่งงานอ่ะ
เออมึงเอามาห่อที่บ้านดิ มึงเอามาห่อที่บ้านเร็ว รออยู่เร็ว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 
เหลือกี่นาทีวะเนี่ยมึงได้จับปะ
ได้จับ
ดี อ้าวฮอไปไหนอะ
หลุดไปแล้ว นู่นนะเพื่อนมันอยู่ข้างหลังอะเห็นปะเหินอยู่เขาข้างหลังอะสีดำๆตะคุ่มตะคุ่มเมื่อกี้
จุงอยู่ไหนแล้วจุง
ไปกำลังไปเต็มเลยเต็มเลยหน้าบ้านเต็มเลย
เข้ามา
10 นาทีเหรอ
เต็มเลยไปตำรวจเหรอ
อะไรเต็มเพื่อนมันหรือเราหรือตำรวจ
มึงไปห่อดิเอ้ยแต่ใครมีถุง
แอบปั๊มดีจีมาหน่อย
ปั๊มดีจีพวกมันเยอะระวัง
ระวังน้ำเคสเพิ่งออกจากตรงนั้นน่าจะเยอะอยู่
กูชอบเวลามันบับขับรถโง่บอกกูขับรถโง่
ใจร้อนจัดเวลาบัม
เมื่อวานแม่มันอุ้มเพื่อนเราประมาณ3 นาทีมั้ง กูเจอมันอยู่ใกล้ๆพอดีอะแม่งเกมไอ้เหี้ย
เมื่อวานนี้เกือบเอ่ยอยู่นะแม่งอุ้มแบบไอ้ฟรีจัดเลยไม่มีใครไล่เลย
โอ้รถมันแรงไอ้เหี้ยทางตรงกูสู้ไม่ไหว
R8 อ่ะ
เชี่ย รถอย่างแรงเลยไอ้เหี้ย แล้วแม่งบอกว่ารถกูโกงไอ้เหี้ยมีแค่รถโกงเลยไอ้เหี้ยแล้วรถมึงไม่โกงเลยมั้ง
ยังไงก็เกมมันวิ่งทางหลักอย่างเดียวเลย
เออ วัยรุ่น KR ปะทางตรง
ลาย KR อย่างเดียวไง
เออเนี่ยเราเล่นบ้างวัยรุ่น KR เราก็เล่นแค่ KR แหละถ้าเจอมันก็เราก็ค่อยๆขึ้นเขากูขึ้นตรงไหนก็ได้เขาอะ กูไม่ได้ซีเรียสไงกูเลยแค่ขับแค่ไหนเรื่อยๆแค่เจอก็ขับขึ้นเขาหนีแบบเมื่อกี้นั่นแหละ กูเลยเฉยๆไง
คุณแจ็คเดอะริปเปอร์นี่อยากพูดปะคะเนี่ยขอพูดมาได้นะอยากคุย เพื่อเหงาเพื่อเหงา
มือปืนมีนายปะมือปืนมีนาย
มือปืนมีนายอ่ะ
เออมือมีนาย
ฝากตัวรับใช้นาย ร้องไงต่อลืมละ
เกมแน่นอนเลยว่ะกูไอ้เหี้ย
แกก็เกมไม่เหรอ
เหลือเท่าไหร่อ่ะเหลือเท่าไหร่อ่ะเหลือเท่าไหร่ แชทรู้ปะ ได้จับป้ามีใครจับเวลา
ไม่เอ่ยนี่แบบไอ้ที่เราอุ้มไม่เอ่ยเลยน่ะ
ประมาณ8ป่ะ
แจ็คแบบรอดอีกโอ้โหมีปืนไล่เคส
มาดิ
โอ้โห
มาดิมาดิ ฮัลโหล
พอดีไหม
มาได้อยู่ปะ
โอ้นี่ใครไปช่วยนึงนะ
เอามีใครไปช่วยเลยเหรอ
ว่าไอ้นั่นอยู่เดี๋ยวให้มันไปช่วยเห็น
ใครอุ้มอยู่อ่ะ
ผม
พี่จุงอุ้มอยู่เลยพี่จุงอุ้ม
ได้นะเว้ยแต่ประตูมันเพี้ยนๆหน่อยอ่ะ
ผมเพิ่งห่อเคสนึงนะ อุ้มเล่นๆอุ้มเล่นๆ
เคสนั้นไม่รอก็ได้เคสนั้นรอ
เจอพวกมันเจอญาติเจอญาติเจอญาติ
เจอญาติปั๊มสาลายสาลายปั๊มสาลาย
อันสาลายโดนบัมไปทีนึง
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
ดูเขาหลังบ้านหัวใจ ตรงตลาด
เขากดโกรธแบบกดโกรธเลยเขากดโกรธเลย
มุ่งหน้ามาตรงไหน
เดี๋ยวกลับบ้านเผลอชนมันไปทีนึงเต็มๆเลย
กลับบ้าน รถจุ่มอยู่
เหลือประมาณ70-80%
ผ่านตลาดคาสิโนอ่ะ
เส้นตลาดคาสิโนจะไปเส้นทางลงหนัง
วันนี้
แต่มันตามไม่ทันละ R8 อ่ะ
ขึ้นลงนะเว้ยกูไม่ได้ฟังวอนะ
โอเคโอเคพี่ไม่เป็นไรพี่
R8 อ่ะ R8 อ่ะฮีโร่พระเอกปะพระเอกพระเอก
พระเอกมาแล้ว ร้องว่าไงนะ รถเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยแล้วใครมันไล่ผมวะใช่ปะวะให้พวกมันว่าสีส้มอ่ะ
อย่าทำเบอร์หล่นนะมึง
อยู่ไหนวะ
อยู่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปละมันไล่กันเองไม่ใช่ไม่ใช่
ตกใจ ถึงบ้านแล้วนะคุณ
ถึงหน้าบ้านละรั้วเหล็ก
รถชน ใครที่ชน
คนที่ใช่
คนที่ใช่อะไรอ่ะ
ว้าวตำรวจ แม่งพุ่งคอยดูพุ่งมา
ไม่ใครพูดเลยว่าตำรวจอยู่หน้าบ้านไอ้เหี้ยมาไงน่ะ
ไม่มีใครบอกว่าตำรวจอยู่หน้าบ้านวะ
เออไม่มีใครบอกเลย
ก็นั่งอยู่ตลอดดิมึงคอยฟัง
เออมึงคอยดูดิ
ตะโกนบอกไอ้นู่น
กูไม่เห็น
ตะโกนบอกพี่ดู
ให้พี่โอม
คุย
ให้
ครับเล่นได้นะครับเราอยู่หน้าบ้าน
ไป หน้าแทงเนี่ยตำรวจแม่งยืนเติมน้ำมันหน้าบ้าน เดียวโง่ๆตึงชาติไอ้ที่ตึงชาติ ฮึบฮึบลงสวย
โอ้โหสวยที่อะไรแดงเลยสัตว์
เหมือนเมื่อกี้เลยพี่บ๊อบ
เฮียกลับเลยกลับเลยสัตว์ พอดีเหินไกลไปหน่อย
ขออนุญาตกลับบ้านเลย
ผิดล็อกผิดล็อกผิดล็อก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ไปไปไป
หน้าบ้านเยอะ
โอเคโอเคโอเคขออนุญาตเข้าบ้านไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
แล้วตำรวจเฝ้าหน้าบ้านไอ้เหี้ยเป็นรปภอะไร
พี่ปีนคนนั้นอ่ะ
เอามาบ้านทำไมล่ะ
ไอ้วูฟกล่องซ่อมมาดิไอ้วูฟกล่องซ่อมมาดิเอาให้พี่บ๊อบเลย
ไม่ให้เจ๊ก่อน
กระเป๋าเลข598 598
ไปทางไหนครับไปทางไหน
จะลงแล้วลง
เขาขับ
ไอ้นี่สร้างสถานการณ์นะไอ้พวกเหี้ย
สวยห้องขับผ่าน สวยดิ โอ้ย
มาแล้ว
บ้านได้ประมาณอีก นาทีอ่ะ
ยี่ห้อไปไหน
5 4 5 ทีอ่ะ
ดิ้นนะไม่ดิ้นอ่ะมันดิ้นแล้วมันดิ้นแล้วกำลังเอาไปหาความช่วยเหลือ
ดิ้นแล้ว
ดิ้นแล้วมันดิ้นแล้ว เช็คกันด้วย
เขาไม่อยากพูดจริงหรอก
น้ำมันได้อยู่ครับน้ำมันพอน้ำมันพอ
ไอ้พูดได้นะ
อะไรแถวบ้านนะโยก
ขอบ้านเหลือเท่าไหร่อ่ะ แชทลบบ้านเหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวกูชนจ้านไปแล้วอ่ะ
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ จะจับเวลาไหมเนี่ยเฮ้ยคนจับเวลา
3 นาทีอยากนั่งเบนซ์
อยู่กับเวท
เข้าอยู่ไหนวะ
โอ้ยเวทน้อง
เจอแล้วกูเจอแล้วผมกูเจอแล้ว
พระเอกมา
ประมาณเท่าไหร่วะ
จาน
4 โมง 4 โมง 10 4 โมง 10
ตำรวจชนอ่ะโชค
เราย้ำได้ต่อเลยเนี่ย
ซ่อมอ่ะ
พักบ่ายเราจัดพักบ่ายเราจัด
มันแหลมไงเฮ้ยมันกูไม่เอ๋อหรอกไอ้เหี้ยนี่ไม่เอ๋อหรอกขอหน่อยละกัน มันแหลมเนี่ย
นะพี่อย่าเชื่อ
เจอตีพักบ่ายเขาให้
ชุดแฮปปี้มิลนี่
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ไหนพี่ไปโคบไหมพี่
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
บ้านเลยน้องบ้านเลยบ้านเลยบ้านเลย
ผมไปโคบบ้านนะ พี่บ๊อบเหลือเกียร์ทีนะพี่
ไม่รู้ว่า10 บาท10
ไม่เป็นไรมันยังไม่ซุน
โอเคเอาผมช่วยพี่โชคก่อนนะ
เอาเลยเลย
แต่ว่าโดนบัม
แล้วที่ไหนแล้ว
พี่บ๊อบถ้าพูดถึงนะ OC เราก็อยู่ด้วยกันนี่ IC เราไม่อยู่ด้วยกันนี่
ใช่ปะล่ะอุ้ย เขินนะเนี่ยพูดอะไรเนี่ย
พี่จู
ชิมินาโตอิโตอิตา
อยู่ในน้ำบ่อ
เนชิบะกีโต
ก็นิดนึงพูดเราก็ต้องมีหวัง
ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะ
นานๆทีกว่าจะได้อยู่ด้วยกัน
ใช่ปะล่ะ
พูดถึงปวดแขนยังไม่หายเลย
แต่เกมมันก็หนุกดีนะอยากเล่นเกมรถไฟต่ออ่ะ
รถไฟไม่ดูแบบวุ่นไอเนี่ยมันดูแบบวุ่นวาย
เออมันเหมือน Overcooked อะเหมือน Overcooked 2อะอยู่เขาดีจี
พี่โชคเกมแล้ว
เขาดีจีเขาดีจีเขาดีจีน้ำมันไม่เหมือนไม่รู้พอเลย
บอกไอ้ตำรวจอยู่นี่หมดเลย
แปดมันตกน้ำแปดดำ
ไม่จะโดนญาติมันไงญาติมันไล่
กดถังมาพี่ว่าพี่ตามมา
พี่อาแปดดำมันตกน้ำพี่อาแปดดำมันตก
เออแล้ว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 
ไอเซฮายอยู่บ้านเราไอเซฮายอยู่บ่อน้ำบ้านเราไอเซฮาย
เอาเลยเอาต่อเลยเอาต่อเลย
ตำรวจบ้าตำรวจบ้าเลย
สวยงามสวยงามสวยงาม
อุ้ย
น้องดีละ
ป๊อป ไปพี่จม
คนเลยเตรียมเลยเตรียมเลย
ตกใจอะไรมึง ไม่เห็นกบเล่นน้ำเหรอ
รออยู่ก็ขาดรอ
เจ๊เจ๊กับบ๊อบปารีหลอกก่อนปะ
ได้ครับได้ได้ได้
ได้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  คู่หูจัดเราเป็นคู่หูจัด
ไอสัตว์กูตกใจแล้วก็ชัดจับเวลาผิดไอ้เหี้ย แหม10กูเห็นดูเวลานาฬิกา10ปุ๊บยังไม่เอ๋ยเลย